สวัสดีครับผมช่วงนี้อากาศก็ร้อนนะครับเป็นช่วงใกล้กับเทศกาลสงกรานต์ด้วย เมื่อ3วันก่อนเนี่ยผมได้สั่งซื้อสระน้ำแบบเป่าลม มาให้เด็กๆไว้เล่นน้ำที่บ้านนะครับ เป็นสระขนาด3เมตรคูณ 1.83 แล้วก็สูง 56 เซนติเมตรนะครับก็ใหญ่พอประมาณนี้แหละนะครับสั่งซื้อพร้อมกับอุปกรณ์เติมลมแต่ปัญหาวันนั้นก็คืออุปกรณ์เติมลมไม่มาถึงนะครับยังไม่มาถึง ผมก็เลยเติมลมฉุกเฉินวันนั้นด้วยสิ่งนี้เลยครับที่กำลังเป่าทรายนี่แหละ นี่คือ ไดร์เป่าผมครับ แต่ปัญหาก็คือไดร์เป่าผมเนี่ย ตรงปลายเนี่ยมันจะใหญ่กว่าช่องสำหรับเติมลมนะครับมันเข้าไม่ได้ก็เลยดัดแปลงทำเป็นอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งแบบง่ายๆ หาทุกอย่างที่มีในสวนเราหาทุกอย่างที่เรามีมาทำนะครับก็จะเป็นขวดพลาสติก แล้วก็ท่อ PVC 6 หุน แล้วก็มาท่อ PVC 4 หุนทดลงมาแล้วก็เป็นท่อ PE 20 มิล ทุกอย่างผมมีในสวนหมดเลย ได้อุปกรณ์ชิ้นนี้มาคลิปนี้ผมจะมาทำให้ดูอุปกรณ์เติมลมการเป่าลมสระน้ำพลาสติกทำจากไดร์เป่าผมเราจะดัดแปลงเอามีอะไรบ้างไปเริ่มกันเลยครับเริ่มจากครับ หาขวดพลาสติกมา เป็นขวดน้ำดื่มนะครับขวดละ10 บาทซึ่งปากขวดเนี่ยมันจะพอดีกับท่อ6 หุนนะครับ หรือสายยางก็ได้นะสายยาง6 หุนอาจจะน่าจะง่ายกว่านี้อยู่ แต่ผมไม่มีสายยางผมก็เลยใช้ท่อ PVC 6 หุนเอามาลนไฟให้อ่อนตัว แล้วก็เอาไปสวมใส่กับ ปากขวด เป็นขวดน้ำดื่มขวดละ10 บาทนะครับ น้ำอัดลมทั่วไปนี่แหละต้องเป็นขวดกลมด้วยนะเสร็จแล้วครับก็เอาท่อ PVC 4 หุนเนี่ยมาสวมลดหลั่นกันเข้าไป นะครับ มันจะพอดีกันเลย จากนั้นครับผมก็จะไปตัดท่อ PE ขนาด 20 มิลมาสักประมาณ 3 ข้อมือ แล้วก็มาลนไฟนิดนึงนะครับให้เข้ากับ ท่อ PVC 4 หุนได้ตามคลิปนี้เลยสวมเข้าไปครับ จากนั้นครับก็ตัดขวดเพื่อจะสวมเข้ากับไดร์เป่าผมของเรา ไดร์เป่าผมก็มีหลายรุ่นนะครับอันนี้เราต้องดัดแปลงเองแต่อันนี้เนี่ยลูกสาวมีแบบนี้พอดีก็เลยหาวิธีการเอาขวดที่มันพอดีเนี่ยมา สวมเข้ากับไดร์เป่าผมแล้วก็เอายางรัดนิดนึงนะครับยางดำยางในรถมอเตอร์ไซค์เก่านี่แหละเอามารัดเข้าไปชั่วคราวจบเลยครับแค่นี้เองเป่าลมได้สบายครับก็นำไปเติมลมสระน้ำแบบเติมลมได้แบบชิวๆนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดนี้หาได้ในครัวเรือนของเรานะครับไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหนหรือถ้าใครมีสายยาง6 หุน 4 หุน ก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้นำมาลดหลั่นกันทำอุปกรณ์เติมลมพ่วงกับไดร์เป่าผมมาเติมลมสระน้ำแบบอเนกประสงค์นี้ได้ลองนำไปใช้ดูสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องเติมลมสำหรับใครที่สนใจนะครับอยากจะอ่านรายละเอียด เกี่ยวกับสระน้ำมีให้เลือกหลากสีหลายแบบราคาไม่ถึง 1,000 บาท ที่ผมสั่งซื้อมาให้เด็กๆในคลิปนี้ ก็จะแปะลิงก์ไว้ให้ตรงใต้คลิปนี้ ไปอ่านข้อมูลศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจได้เลย สวัสดีครับ